เอาแล้วไง ฝนตกหนักสามรอบติดด้วยสามเหตุนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศร่วมกันค่ะ ในวันนี้มีหลายพื้นที่หลายจังหวัดมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับน้ำฝนซึ่งมีบางท่านคอมเมนต์มาว่าฝนตกข้ามไปข้ามมาไม่มาตกลงในบริเวณที่ต้องการน้ำเสียทีแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเนื่องจากฝนในช่วงนี้ยังเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและยังตกต่อไปได้อีกหลายวันเนื่องจากมีเหตุปัจจัยหนึ่งนั้นคือกระแสลมตะวันตกที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนสาเหตุที่สองก็คือปัจจัยจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนพร้อมทั้งดึงดูดความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ และปัจจัยที่สามก็คือมวลอากาศเย็นรอบใหม่อีกระลอกหนึ่งจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งจะมีผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นด้วยเหตุสามปัจจัยนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเป็นในพื้นที่ไหนและเกิดในช่วงเวลาใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันตลอดช่วง โดยในวันนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าว ขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณใกล้เกาะสุมาตรามีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นโดยคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมาและปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนเตรียมตัวให้พร้อมรับกับฝนทั้งสามรอบและสามปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ สำหรับภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะค่อยๆมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นโดยในวันนี้จะยังคงมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางได้ในบางพื้นที่ และหลังจากนั้นในวันที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เนื่องจากจะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณฝั่งอันดามันจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะค่ะ จากแนวโน้มสภาพอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมทั้งฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ตลอดช่วงค่ะโดยในส่วนของสภาพอากาศในวันนี้ในบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดพะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาและยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จากสภาพอากาศดังกล่าวข้างต้น จะเห็นได้ว่าในทุกๆพื้นที่จะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ